ครับ เริ่มต้นด้วยการเอาแบบจาก SCS นะฮะ แถมรองเท้า SCS มาสแกน เสร็จแล้วผมก็เอาไปขยายในคอมพิวเตอร์ แล้วก็วัดสเกลคร่าวๆนะครับ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมานั่งทำขยายให้มันได้ฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะ ก็เลยเริ่มจากขาก่อน ซึ่งการทำเนี่ยมันฟิวเจอร์บอร์ดมันไม่ใหญ่พอฮะ ผมก็เลยต้องเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาต่อกัน ก็เริ่มจากขาทีละข้าง พอได้ขาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมานั่งทำแยกสเกลแต่ละอันอีกอย่างหนึ่งจากแบบ คือเพื่อให้ได้ พอได้ขาสองข้างเลยนะฮะ จากแบบนี้ฮะ ผมไม่ได้ทำจากแบบโดยตรงฮะ ผมแยกบางชิ้นส่วนก็แยกเป็น2ชิ้น3ชิ้น เพื่อให้ได้ลงในฟิวเจอร์บอร์ดได้นะฮะ เนี่ยแบบที่เขียนด้วย คือเขียนคร่าวๆวัดจากในคอมพิวเตอร์ อันนี้จะเป็นส่วนของลำตัวนะฮะ เนี่ยผมก็จะแยกเป็นส่วนส่วนไปลำตัว อันนี้ใบแปลนของ ที่เขียนเกี่ยวกับส่วนอื่นๆนะฮะ เนี่ยลายมือผม ที่เขียนไว้ คลิปนี้ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไปเลยนะฮะ พูดไปเลย นี่คือลำตัวฮะ ลำตัวผมก็จะเริ่มจากลำตัวส่วนกลาง แล้วก็ลำตัวส่วนล่าง แล้วก็ในแบบนะมันจะเป็นทั้งตัว แต่ผมมาทำแยกชิ้นส่วนทีละอัน แล้วก็มาทำให้ได้ตรงกลางก่อน ตัวตรงกลาง แล้วก็มาค่อยๆเริ่มทำข้างๆ ตั้งแต่ข้างด้านล่าง จากรูปจะเห็นเป็นทำข้างด้านล่างนะฮะ ปิดเข้าไป พอมันได้ลำตัวเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ขาและลำตัว จากนั้นผมก็จะมาเริ่ม อันนี้ยังเป็นลำตัวอยู่นะฮะ ลำตัวทำด้านข้างก่อน ด้านข้างมาปิดทีหลัง อันนี้น่าจะเป็นส่วนบน ลำตัวส่วนบนเนี่ยฮะ ได้แล้วฮะ ลำตัว พอได้ลำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาปิดด้านข้าง เอาด้านข้างมาปิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดในนี้อีกทีนะครับ เพื่อความไม่งง เนี่ย นี่คือตัวลำตัวเรียบร้อยละ เขาได้ขาได้ละ ได้ลำตัวเรียบร้อย จากแบบในสเกลจาก SCS รองเท้าแถมรองเท้านักเรียนถุงเท้า SCS นะฮะ ผมก็มาวางต่อบนขาดูก็โอเคครับ เริ่มใกล้เคียงละ วางก็ขนาดผมทำให้ใหญ่กว่าตัวผมอะฮะ เนี่ยก็เหมือนกับเป็นหุ่นยนต์จริงๆเลย รกมากนะที่ร้าน แต่นี่ก็มาทำในส่วนของหัวไหล่ ในแบบเนี่ยเขาจะ รู้สึกเขาจะเป็นชิ้นเดียวอะแต่ผมฟิวเจอร์บอร์ดมันไม่ลงนะฮะ ผมเลยต้องมาทำแยกหลายๆชิ้น มาทำเป็นหัวไหล่ทั้งสองข้าง นี่จะเป็นหัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับ ที่ทำไว้ ทำเสร็จสองข้าง ในส่วนของแขนเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ ก็เลยทำเสร็จไปแล้ว แขนก็คือมันจะเป็นรูปกล่องอะกล่องยาวๆอย่างนั้นที่เห็น นั่นก็คือในส่วนของเรื่องแขน อันนี้น่าจะเป็นส่วนของมือหมัดฮะ หมัด อันนี้จะเป็นส่วนของหมัด ก็คือหมัดก็จะเป็นสองข้างแยกตามสเกล ผมแยกแต่ละส่วนแต่ละส่วนมาต่อกันอีกทีนะฮะ เพราะว่าฟิวเจอร์บอร์ดมันไม่ลง ได้แล้วฮะในส่วนของหมัด จากนั้นเดี๋ยวผมก็ลองไปประกอบดู ขาสองข้างลำตัวไหล่แขนแล้วก็หมัด นี่ฮะ ผมเลือกฟิวเจอร์บอร์ดสีพื้นไว้พื้นสีฟ้าซึ่งเป็นสีหลักของตัวมนุษย์ไฟฟ้านะฮะ นี่ผมถ่ายแบบเพิ่มไว้อีกทีหนึ่งว่าผมเขียนรายละเอียดอะไรเพิ่มขึ้นอีก จากนั้นผมก็ใช้สติกเกอร์นะฮะมาต่อมาติดในฟิวเจอร์บอร์ดอีกทีหนึ่งตามสีของลายตัวหุ่นยนต์มนุษย์ไฟฟ้าฮะ ติดให้ก็ตัดสติกเกอร์ติดให้ตามสเกลฮะ แต่อาจจะไม่ถูกต้องนัก แต่ว่าให้มันดูใกล้เคียงมากที่สุด ส่วนหัวผมก็ทำตามแบบในแบบแปลนเลยนะฮะ แล้วแต่ว่าขยายสเกลมา นี่พอเริ่มติดสติกเกอร์เริ่มครบแล้ว ก็พยายามทำให้ลายใกล้เคียงที่สุด แต่บางส่วนผมก็ใช้เมจิเขียนนะฮะ ไอ้พวกปากกาไวท์บอร์ดนะฮะ เขียน เพราะว่าบางทีมันตัดสติกเกอร์ยากฮะ อย่างเช่นโลโก้ตรงกลางเนี่ยที่เห็นนะฮะ โลโก้ตัว D และข้างล่างนะฮะ ใช้เมจิเขียน นี่จะเป็นส่วนของลำตัว พยายามจะใส่ detail ของสติกเกอร์ทำลายให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ แล้วโดยให้เหมือนกับแบบแปลนของแผ่นของเล่นที่แถม SCS อันนี้ส่วนของหน้านะฮะ ก็สติกเกอร์ปนฟิวเจอร์บอร์ดเขียนนะฮะ หมึกดำ แล้วก็ผมก็ประกอบเสร็จแล้วครับ นี่คือตัวแรก งานนี้ทำมาหลายปีนะ น่าจะก่อนลูกผมเรียนมหาลัย ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ4ปีแล้ว ก่อนหน้านั้นด้วย พอดีมีไฟล์อยู่นี่ฮะ ทำร้านบางระลึกใหม่ๆ หลังจากนั้นผมก็มาต่อยอดฮะ ทำเป็นหุ่นมาซิงเกอร์ Z แล้วก็เนี่ยแบบปันเดียวกันแล้ว แล้วก็เกตมาซิงเกอร์ อาจจะเรียกผิดเรียกถูกนะครับ แล้วก็เกรนไดเซอร์ แปลนเดียวกันเลยที่ผมทำมนุษย์ไฟฟ้าเนี่ยฮะ ก็3ตัว ก็ประมาณนี้ครับผม